เครนสำหรับติดรถกระบะปิกอัพหรือวางอยู่กับที่นะครับ ตัวนี้เหมาะที่จะตั้งอยู่กับที่ นะในร้านค้า หรือโรงงานทั่วไปนะครับ ติดตั้งวางอยู่กับที่ได้เลยนะครับ เป็นแบบ หมุนรอบตัวเป็นแบบแมนนวลนะครับ ส่วนปั๊มไฮดรอลิกเนี่ยใช้ แบตเตอรี่ไฟฟ้า ไฟ AC 12 โวลต์ได้เลยนะครับ เป็นแบบแมนนวลนะครับ ช่วงปอกยาวก็ประมาณ 3 เมตร นะฮะ เป็นเครนเป็น เฮียบประมาณนี้นะฮะ มีแต่ขอยก เกี่ยว นะติดตั้ง กับรถยนต์ก็ได้ครับ ตัวนี้เป็นหมุนแบบแมนนวลนะครับ หมุนซ้ายขวา นะ มีผ่อนแรงได้ด้วยนะครับ นี่นะ หมุนยกซ้ายยกขวาได้เลย นะใครสนใจก็โทรไปสอบถามกันได้ครับที่ Tractor Backhoe 0816221299 0816221299 ขานี่มี ชักเข้าชักออกได้ด้วยนะ อย่างดีเลย แบบแมนนวล ตัวปั่นไฮดรอลิกก็ใช้ นี่นะ เป็น ไฟ DC นะ มีรีโมทคอนโทรลได้ ตัวนี้นะ ก็ลองโทรไปสอบถามกันได้นะครับ ที่ Tractor Backhoe 0816221299 เป็นของหายากนะฮะ ตัวนี้ ปอกนี้ชักเข้าออกได้ นะครับ ตัวนี้ล็อกไว้ ล็อกเก็บได้ ติดรถกระบะปิกอัพ4ล้อกลาง ได้เลยนะฮะติดตั้งอยู่กับที่ก็ได้นะครับ ก็บอกให้ดู โอเคนะครับ